สวัสดีครับ มาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันใหม่ครับ กับบ่าวพรชัยครับผม มื้อนี้กำลังทำการไถดินไถดะรอบที่สองอยู่ครับผม รอบแรกและไถไปแล้วครับผมรอบสองครับกำลังไถครับผม เพื่อเตรียมดินที่จะปลูกฟักทองในฤดูนี้ครับผม กำลังเอารถไถไถครับผมนี่ พื้นที่ตรงนี้ ยี่สิบเอ็ดไร่เกือบยี่สิบสองไร่แล้วครับผม ได้ไถ ตากหน้าดินไว้แล้วครับ อันนี้คือไถรอบที่สองครับผม เป็นดินทรายเนาะครับเนาะเป็นดินทรายครับผม ทางเข้าออกสะดวกสบายครับผม ทางฝั่งนั้นก็เป็นถนนคอนกรีตครับผมถนนรอบครับพื้นที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนครับผมถนนลูกรังครับ ฝนตกหามือหาคลื่นก็แล่นได้ครับผมบ่ต้องย้านว่าลมครับพื้นที่ตรงนี้เป็นทางเข้าออกสะดวกสบายครับ พื้นที่ตรงนี้ยี่สิบเอ็ดไร่เกือบยี่สิบสองไร่แล้วครับผม ตอนนี้กำลังในไถเพื่อจะเตรียมดินลงปลูกฟักทองเนาะครับในฤดูกาลนี้ครับผมทั้งหมดเลยครับผม แปลงนี้ของบ่าวพรชัยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวพรชัยสิถ่ายเบิ่งเป็นระยะระยะขั้นตอนนะว่าบ่าวพรชัยเฮ็ดจั่งใดครับตอนแรก จะเฮ็ดจั่งใดไถร่องแบบใดยกแบบใดเดี๋ยวบ่าวพรชัยจะถ่ายเบิ่งเป็นช่วงเป็นระยะเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็มาเบิ่งว่าตอนนี้เรากำลังเตรียมดินไถอยู่ครับ ไถตากแดดไปแล้วแล้วก็มาไถรอบสองครับ เพื่อจะลงขี้ไก่ครับผม ไถแล้วบ่าวพรชัยก็จะโรยขี้ไก่ครับ โรยขี้ไก่แล้วก็จะยกร่องคุ้มพยางครับผม วางสายน้ำหยด เดินท่อ พร้อมที่จะลงปลูกในเดือนนี้ครับผม ตอนนี้รถไถกำลังทำงานอยู่ครับผม ที่สวยครับตัวนี้ที่สวยมากๆครับ ที่เป็นที่ดินทรายครับผมเฮ็ดง่ายครับผมที่ดินทรายหนาฝนจะทำการเพาะปลูกง่ายกว่าดินเหนียวครับผม การเข้าการออกก็สะดวกครับพื้นที่ตรงนี้ครับผม พื้นที่ตรงนี้เหมาะมากและสวยมากครับในฤดูการปลูกฟักทองครับผม บ่าวพรชัย ก็ได้มาถ่ายลง YouTube ให้พี่ให้น้องมั้งนะครับเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก็เนาะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวพรชัยสิมาถ่ายลงให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวพรชัยก็ขอฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อฝากแม่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวพรชัยนำแหน่เด้อครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับบ่าวพรชัย ลูกหลานคนใดอยากจะปลูกฟักทองสนใจอยากปลูกฟักทอง ในฤดูกาลนี้ก็กิ่งกลางโทรเข้ามาหาบ่าวพรชัยได้เด้อครับเด้อที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า หก แปด สี่ หก เจ็ด เก้า ห้าครับผม มีหยังก็โทรมาปรึกษา หารือกันได้ครับผมเดี๋ยวบ่าวพรชัยสิได้แนะนำวิธีการปลูกการทำว่าเฮ็ดแบบใด ในฤดูกาลนี้ทำแบบใดจั่งสิได้ผลผลิตเนาะครับเนาะ ตอนนี้บ่าวพรชัยก็ได้เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะทำการเพาะปลูกในฤดูกาลนี้เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ่าวพรชัยขอคำว่าสวัสดีครับผม